ครับ ถ้วยรางวัลวันนี้ครับ
แป๊บเดียวนี่ได้ไป 900 แต่ว่ายังไม่ได้ทำ
นี้เรามาอยู่ที่สนามหน้าค่ายนะครับ ไก่พร้อมจะลงทำการแข่งขันแล้วครับ เริ่มขันแรกแล้วครับ วันนี้รายการบัตร 320 1 2 3 มีถ้วยนะครับวันนี้ ครับ เรามาติดตามกันครับ วิถีชาวใต้ของเราครับ แข่งไก่ อนุรักษ์ไก่แจ้ภาคใต้ครับ ทีมงานทุ่งเชือดครับ ไก่ลงแข่งขัน 64 ไก่ เข้าชิง 49 ไก่ครับ กำลังจะเริ่มยกชิงแล้วครับ ลุ้นชิงถ้วยสามลูก ครับ ตอนนี้ไก่เชยห้าดอกอยู่หกตัวนะครับ
ที่ 1 ครับ ที่ 2 ครับ ที่ 3 ครับ เบอร์ 4
ครับ พบกันใหม่ครับ สนามหน้าครับ